มาเต็ม เต็ม
เติมน้ำมันมากี่ลิตร
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท หนึ่งลิตร ฝาเดียวพอ
โง่เดือ
โอ้ รุ่นนี้ผสมถังใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้เขย่าขวดก่อนดื่มเด้อ โอ้
รถมันแรง
ไปไหนกันนี่
ไปบ้านเพื่อน
เร่งหน่อยดิ ปอนใส่อีกครึ่งหนึ่งไป ใส่ครึ่งฝาไปฝาหนึ่งก็ได้ไป เสียงเครื่องมันระโกระกะเหลือเกินว่ะ โน่เออเหมือนจะพังว่ะ ปอนเองชิมก่อนว่ะ
ชิมระบบนี้ได้ตายเลย
เฮ้ยสูบยางหลังหน่อย
บอส ยังไง
นู่นน่ะ โอ้ขี่รถ
ไอ้ปอนนั่งคนเดียวเลยข้างหลังเลย มาทางนี้มาทางนี้ อ๋อทั้งวัน ไม่มีวัน
วัยรุ่นตัวลาย
เรียบร้อย
อันนี้ไม่จำเป็นต้องไว้แล้วละมั้งเนาะ
ไว้
ไว้ทำไม รีเลย์นี่นะ
นั่นแหละ
ไว้ทำไมเออ
สตาร์ทได้เลย
ไม่ได้เกี่ยวมันรีเลย์ไฟเลี้ยว
อืม
แค่รีเลย์สตาร์ท
ไม่บอกตั้งนาน
เอาห้อยต้องเน่งต้องเน่ง
ไม่รู้หรอห้อยไปนั่นแหละ แล้วลูกนี้ก็ตัดออกหมด
มีเบรกหน้าอยู่เนาะ
เบรกหน้าก็ช่วยอะไรไม่ได้
ทำไม
เบรกหน้า
รองเท้าไงดันนันยางไง
เบรกหน้าไม่หมดแล้ว อย่างลึกอ่ะ
โอ้ตั้งแต่ได้เครื่องนี้มาใหม่เนาะในซอยไม่เงียบเลยเนาะ นะปอนเนาะ
เงียบ เกียร์หนึ่งเหมือนอาซีเกียร์สองเหมือนอาซีเกียร์สามเหมือนตัดหญ้าเอ้ยเกียร์สี่เหมือนเครื่องตัดหญ้า
<laughs> ไอปอนพูดไอปอนพูดไอปอนพูดไอถูกใจว่ะ
เกียร์สี่วูดหน่อ
นี่
เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามไปซ้าย
เออขี่สามเกียร์พอประหยัดไว้เกียร์หนึ่ง